สวัสดีครับ ผมต้นฮักกกอกนะครับนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ นี่นะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับเนี่ยนะครับ มาดูนะครับ ว่าตาชาญทำอะไรเอ่ยนะครับ มาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ถ้าดูข้างหลังนี่ไม่ไม่จำได้ว่าตาชาญ
กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผม
จะรำกับตาชาญวันนี้ค่ะ
แต่ข้างหลังข้างหน้านี่
เออย่าหนิงให้รำมันจะรำอยู่บ่
นี่นะครับ นี่ครับดูตาชาญนะครับ ขับรถเท่ๆ
ย่าหนิงให้รำเลย
ต้อนรับเข้าสู่ช่องยะดิงกอกๆนะคะ
นะครับขับรถเท่มาก ตา
ตาชาญก็จะรำแล้วนะคะ วันนี้
ตาชาญจะรำใช่ไหมครับวันนี้
รำแล้วค่ะย่าหนิงให้รำ
ลำแล้ว
ขอร้องแกงบังคับ
ขอไม่ใช่บอกนะยะหนิงขอร้องขอร้องให้ตาลำ
อ๋อ อ๋อยาหนิงขอร้องแกงบังคับใช่ไหมครับ
แต่ตาบอกว่า เพลงละพันตาก็ยังไม่ลำแต่นี่คำขอร้อง
อืม
เลยล
ขอร้อง
ไม่ลำด้วย
ขอร้องให้ลำ
ยาหนิงขอร้องก็ไม่ลำนะครับ
เออแล้ว
ำนะ
หรือว่าตาจะคิดจะไปซ้อมซะก่อนบ่ เอายังไงเอาไปซ้อมก่อนเนาะ
ซ้อมก่อนเนาะซ้อมก่อนก็ได้
เออเนาะซ้อมก่อนก็ได้ไปรักวี่ซ้อมอยู่หน้าผู้เดียวเด้อ
เขาได้ห้องหมดแหละ
โอ้ในห้อง สีเขาในห้องแล้วก็เปิดเพลงในโทรศัพท์นี่เด้อ
เลย
เอาแล้วก็เอาเอาโทรเอาอันกระจกซองเบิ่งพร้อมใดว่าซองเบิ่งว่ามันถูกทามันงามอยู่บ่เห็นมัน
เออ
อืม
งามแล้วก็ เออโอเคเลยมีอยู่บ่กระจกใหญ่ๆไปตั้งไว้นะแล้วก็ล่ำมันใส่กระจกได้ตาเอ้ย
จะ
บ่
เออมันยังสิรู้จักว่าเฮางามบ่งาม
อืม
โอ้
ลำก็ลำกันเสียเดี๋ยวเมียมาจะไม่ได้ลำ
เฮ้ย
ไปไหนลูกเมียควยตา
เออ เอาแล้วเอาแล้ว
ไปไหนลูกเมียควยตาคนนั้น ลำคนนั้นกูเมีย
เฮ้ยอะ
เนี่ยตาตาไว้เรา
เออ คนเพลงด้วย ตาไม่ลำแต่ตาคนเพลงอ่ะ
เจาะประเด็นโอ้
โอ้ยนี่ค่ะ โอ้ยเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันนะคะก็มาแซวตาชาญนี่แหละ
อะไร ไหน นึกว่าเขาจะลำจะออกมาถ่ายไม่ลำอยู่
นี่ไงจะรำแล้วตา
กำลังจะรำแล้วจ้า
อืม
ตาซัน
ไหนว่าเอฟ ซี มา เอฟ ซี มาให้เขาลำ
ไม่ เอฟ ซี ของแอนแอนนี่น่ะเสือก็แต่งตัวแล้วนี่แอนแฟมิลี่
เออเอ Channel แอนแฟมิลี่
เออ เอฟ ซี ของเขาเขาก็มีเสือ
แล้ว
มีย่า
มีแม่ออฟด้วย
ตาตาเคยรำ ตาเคยรำไหมคะ
เคย
เคยแล้วเนาะ
เอ้ย แต่ว่าลำลำ ลำเพลงนี้ตายังไม่เคยรำนะ ยังไม่เคยเห็นตารำเพลงองค์ปู่
เหรอ ไม่เห็น
แต่ถ้าใครเห็นตารำนี่ถูกหวยนะตา
อ๋อ
ค่อยจะอยากถูกหวยก็จะอยากดูตารำ
อืม
อืมเขาบอกว่าถ้าใครเห็นตารำถูกหวยเลยโอ้
อืม
เราก็อยากถูกหวย ถูกหวยรวยเบอร์ถูกหวยรวยทรัพย์
ใช่
โอ้ตาจะไปรำแล้วตาจะไปรำแล้ว
ตาจะไปลำหรือเปล่าเนี่ย มาลุ้นกันนะครับ ว่าตาจะไปลำไหม
ตาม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 
ตามเลยครับ ตาม
ตามคนอ่า
เอาเขาใส่ไปขายผ้ามาแล้วบอ
มาแล้วค่ะ ไปตอนเช้าค่ะ
ตอนเช้าได้ขาย
สายมาเขาก็ไป
ได้ขายกี่ตัว
สิบสองตัวค่ะ
โอ้โห
โอ้ย
วันนี้ป้าคำใสได้ขายดีจัง
สมพ่อยายตากำใส
ไม่น่าหรอถึงยิ้ม
พ่อ มื้อนี้สวยผิดปกติ
ขาย
ก็ไปหาค่าเช่า
ก็นึกว่า
ที่ค่ะ
ก็นึกก็นึกว่าป้าสายก็นึกว่าป้าสายจะไป
ขายอะไร
ไปขายเสื้อ
ไปขาย ที่ไหนวะวะ
เสือก็ให้มาไลก็งอนตุ๊บป่องเออ เดี๋ยวไปขายเอง
ดูดูเสือ ดูสีผมดูสีผม
งอตุ๊บป่อง
สีแดง ผมแดง
อุ้ยสีผมป้าคำใสเปลี่ยนไปนะ
เอ้าเขาไม่มาไลให้ใด
โอ
แต่คนอื่นนี่เขาไม่กวักมือก็วิ่งไปขายให้เขาเลยโอ้โห
้ โอ้ย
<laughs>
เป็นอะไรคะ
เป็นอะไรครับพี่เสือ
อารมณ์ไม่ดี หรือว่าอยู่ใน
เสือยัง
เสือเสือเกิดอาการนอยภาษา
เออหน่อยด้วย
เดี๋ยวจะจำไว้
อ้าว
เอาแล้วเว้ยเอาแล้ว
ได้เหรอพรุ่งนี้ก็ลืมแล้ว
จำ ลืมแล้วชี้เสือ
เออพรุ่งนี้ก็ลืมแล้วจำไม่ได้หรอก
เสือพี่เสือน้อยน้อยเป็นกับเขาด้วยเหรอครับพี่เสือ ฮะ
เดี๋ยวมารอดูการรำนะทุกท่านนะฮะ
นี่ครับนี่ครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ
รออะไรเนาะคือยังไม่ลำกันอยู่
แม่ลองเหลือแม่มาดามจำลองยังไม่มา
โอ้
ตอนนี้รอมาดามนะฮะรอมาดาม
รอมาดามจำ
นิ้งนิ้ง
อยู่
อะไรจ๊ะ
มาดูให้ฉันหน่อย
นะครับผมก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม
ยูทูบใช่ไหมนี่น่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับที่มารอ แม่มาดามจำลองนะครับรำกันนะครับ
เครื่องไหม
นี่ครับตาก็มารอด้วยนะครับตาชาญก็มารอ ด้วยนะครับ
อ่ะถ้ามากระบอก เราทำไมปล่อยว่า
นะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่แวะเวียนกันเข้ามา อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับผม นะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้แหละครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผมนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในระหว่างที่รอการรำกันนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่แวะเวียนกันมาเป็นกำลังใจเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะครับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ